สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสไปพักผ่อนอีกหนึ่งวันนะครับ กับวันอันแสนสุข บางครั้งชีวิตของเราก็ต้องการพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทะเล สายลมแสงแดดนะครับ บรรยากาศ ธรรมชาติจะพาให้ใจเรานั้นผ่อนคลายได้บ้าง ไปเที่ยวกันครับ ไปกันเลย ตอนนี้มาพักทานข้าวอยู่ที่หาดบางแสนนะครับ อาหารทะเลอร่อยๆ อย่าลืมมาพักผ่อนกันได้นะครับ หลังจากที่ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ มาดูซิว่าเราจะไปตรงไหนกันบ้างครับ ไปกันเลย ออกจากหาดบางแสนเราก็มาที่สะพานชลมารควิถีนะครับ เป็นสะพานที่สวยและยาวริมหาดริมทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ เราก็เลยคิดว่าต้องไปไหว้พระซะหน่อย เขาเรียกว่าวัดพระใหญ่นะครับ ไปดูกันเลยว่าวัดพระใหญ่เนี่ยจะมีพระใหญ่ขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างได้ชมบรรยากาศวัดพระใหญ่แล้วก็บรรยากาศข้างบนแล้ว หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปสั้นๆของ Mee Trip นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ